สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องเหมยลี่อีกแล้ว พบน้องเหมยลี่วันนี้ก็คือจะมีกิจกรรมดีๆให้เพื่อนๆได้ร่วมทำกันนะคะ กิจกรรมง่ายๆที่แจกทุนกันไปง่ายๆเลย เป็นไงง่ายไหมฟังแล้วก็ง่ายเลยเนาะถ้าง่ายแล้วก็กดไลค์คอมเมนต์กดติดตามน้องเหมยลี่ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารต่างๆในการรับทุน ใครที่พร้อมแล้วนะคะ สามารถนำโค้ดที่น้องเหมยรี่ขึ้นให้นะคะ ไปกรอกที่หน้าเว็บช่องโบนัสได้เลยกรอกที่หน้าเว็บช่องโบนัสได้เลยนะ ใคร ไม่ได้ยังไงสามารถทักหาแอดมินได้ทักหาแอดมินได้ บอกเลยนะคะว่าโค้ดเป็นโค้ดสุ่มตั้งแต่ 15 บาทจนถึง 100 อันนี้แล้วแต่ดวงปังๆเฮงๆนะคะ ได้เท่าไหร่ก็ขอให้เฮงขอให้ปัง เป็นไงคะง่ายไหมโค้ดจากน้องเหมยรี่ ถ้าง่ายแล้วก่อนจากกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องเหมยรี่